สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วม สัมมนานะครับ เรื่องปัญหาเรื่องฝุ่นและไฟป่า จะมีแนวทางป้องกันและแก้ไขอย่างไรนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธนามหัจฉริยวงศ์นะครับก็จะมานำเสนอการดำเนินการของสภาวิศวกร แล้วก็แนวทางต่อไป ให้ทราบถึงปัญหาต้นเหตุต่างๆที่เกิดฝุ่น PM 2.5 รวมทั้งไฟป่าด้วยว่าเราจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะครับมีแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขนะครับครับสำหรับ เริ่มต้นนี้ ผมจะ นำเสนอในเรื่องของ ที่ผมได้ดำเนินการไปเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการตามหาความจริงเรื่องไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้รับเลือกตั้ง เป็นกรรมการสภาสมัยที่ 7นะครับก็เลย คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เลยจัดเสวนาตามหาความจริงเรื่องไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ขึ้นมาเพื่อที่จะ รวบรวม ต้นเหตุปัญหาแนวทางแก้ไขและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อจะเสนอแนะไปยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งรัฐบาลด้วยต่อไปนะครับ ซึ่งผมจะได้นำเสนอให้ท่านทราบว่าผลที่เราดำเนินการเป็นยังไงบ้างสรุปเป็นอย่างไรนะครับครับก็จะขอให้ท่านชมสำหรับการเสวนาตามหาความจริงเรื่องไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็ได้มีการดำเนินการนะครับ ซึ่งมีผม ในฐานะกรรมการสภาวิศวกร เห็นว่า จะเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่า สภาวิศวกรนะครับตามมาตรา 7 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ 7 วงเล็บ 5 มาตรา 7 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 ก็ในเรื่องการให้คำเสนอแนะแนะนำ ให้คำปรึกษาต่อรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบายและแนวทางการแก้ไข ทางวิศวกรรมนะครับเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องปัญหาไฟป่า และฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งก็เลย มีการจัดประชุม เสวนาร่วมกัน 4 ครั้งนะครับ ซึ่งก็เลยเสนอตั้งคณะทำงานศึกษา หาแนวทางป้องกัน แก้ไขไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ซึ่งตอนนั้นสังกัดอยู่ในคณะ อนุกรรมการพัฒนาวิชาชีพวิศวกรรมต่อเนื่องของสภาวิศวกรนะครับซึ่งผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธนามหัจฉริยวงศ์ก็เป็นประธานนะครับโดยเราร่วมกับทปอ.หรือที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย แล้วก็มีวิศวกรรมสถานประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็สมาคมที่ปรึกษาสิ่งแวดล้อมไทย ซึ่งผมเป็นนายกสมาคมอยู่ด้วยนะครับก็มีการจัดเสวนาตามหาความจริงเรื่องไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 วัตถุประสงค์ก็คือต้องการรวบรวมข้อมูลต้นเหตุสาเหตุ แล้วก็แนวทาง ป้องกันวิธีการแก้ไข นะครับเพื่อไม่ให้ ปัญหาไฟป่าหรือฝุ่นเนี่ยมันมากขึ้นให้มัน ลดลง รวมทั้งการเสนอแนะเผยแพร่และให้บริการด้านวิชาการเกี่ยวกับไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ด้วยอันนี้ก็ ให้ทั้งประชาชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับอันนี้ก็ได้ไปจัดทั้งหมด4ครั้งนะครับ ก็จะมี ครั้งที่1ก็จัดวันที่29เมษายน2562นะครับหลังจากที่เดือนเมษาคือเดือนที่ ตั้ง กรรมการสภาวิศวกรสมัยที่7นะครับ หลังจากนั้น ก็เลยจัดเสวนา ในเดือนนั้นเลยนะครับในเรื่องของ ตอนแรกก็เป็นตอนที่1ก็จะเป็นเรื่องต้นเหตุและผลกระทบ ส่วนตอนที่2ก็เป็น เมื่อวันที่15พฤษภาคม2562เรื่องแนวทางการป้องกันและแก้ไข ครั้งที่3ก็เลยเนื่องจากเกิดปัญหาไฟป่านะครับบริเวณภาคเหนือ ก็เลยร่วมกับทางสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับก็ร่วมกันจัด ครับก็จัดที่ มหาวิทยาลัยเลยนะแม่ฟ้าหลวงซึ่งให้ความร่วมมือจัดด้วยนะครับ ก็ได้มีการเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มาเปิดกล่าวเปิดด้วยนะครับ ก็มีท้องถิ่น มาร่วมกันให้ข้อคิดเห็นต่างๆซึ่งก็ได้ข้อคิดเห็นมากมายนะครับ มาครั้งที่4เป็นครั้งที่สรุปนะครับสรุปก็เมื่อวันที่12มิถุนายน2562นะก็มี อันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายกลยุทธ์ การป้องกันแก้ไขไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะครับอันนี้จัดอยู่ที่กรุงเทพเจ้าพระยาปาร์คนะครับ ครับ ก็ต้นเหตุสำหรับตอนที่1นี้ก็มีเรียนเชิญซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่าน อุบหนึ่งนะครับคือท่านดร.ปิยบุตรนะครับเป็นประธานกล่าวซึ่งก็มีกรมควบคุมมลพิษนะครับคุณเสกสรรมีกรมอนามัย คุณสมศักดิ์มีคณบดีคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ท่านอาจารย์สุรัตน์นะครับแล้วก็รองนายกเทศมนตรีนะครับท้องถิ่นก็ได้มาเล่าให้ฟังด้วยคือท่านสิงห์คำมโนหารนะครับก็ผมเป็นผู้ดำเนินการนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับแสดงให้เห็นถึงการเข้าร่วมนะครับให้ความข้อคิดเห็นต่างๆนะครับก็ได้รับความสนใจพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็ได้ข้อมูลได้อะไรต่างๆเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของการ เสวนานะครับระดมความคิดเห็น มีหลายท่านมาให้ข้อคิดเห็น ครับตอนที่2นะครับก็แนวทางการป้องกันและแก้ไข จัดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2562 นี่ก็ ผมก็ในฐานะประธาน คณะทำงานด้วยและเป็นกรรมการสภาวิศวกรก็ กล่าวเปิดนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์สุพัฒน์นะครับดร.สุพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ เชี่ยวชาญด้านอากาศโดยตรงนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ท่านอาจารย์กอบศักดิ์ของ คณะวารศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณเสกสรรนะคุณเสกสรรนี่ก็อยู่กรมควบคุมมลพิษนะครับ คุณอภิสิทธิ์นะครับบริษัทก็มาให้ข้อคิดเห็นในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆนะครับเรื่องของการเครื่องกำจัดฝุ่นต่างๆครับจึงมีผม แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิติมารุ่งรัตนอุบล นะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้ดำเนินรายการ นะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมนะครับหลายท่านเหมือนกันนะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะครับก็จะมี ภาพบรรยากาศที่มาให้ข้อคิดเห็นกันที่ นี่ที่ตึกวสทนะครับนี่ตึกวิศวกรรมสถาน นะครับ ที่ชั้น 4แล้วก็มี ผู้สื่อข่าวก็มาสอบถามให้ข่าวนะ ให้เราเสนอข่าวสรุปข่าวนะครับแล้วนี่ภาพบรรยากาศของการเสวนาในวันนั้นนะครับ ก็มีผู้แสดงข้อคิดเห็นเยอะทีเดียว หลังจากจัดไป2ครั้งนะครับก็เลย เราต้องจัดที่ ต่างจังหวัดก็คือภาคเหนือ ภาคเหนือที่มีปัญหาด้าน ฝุ่น เรื่องไฟป่าด้วยฝุ่น PM 2.5 ด้วย ผมเคยไปภาคเหนือในฝุ่น มี ขนาดฝุ่นมีถึง500นะเยอะมากเกินไปเพราะจริงๆมาตรฐานมีแค่ให้50เองนะครับ ก็เลยร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ในหัวข้อเรื่องบทบาทสถาบันการศึกษา แล้วก็ สภาวิศวกรก็ร่วมกับท้องถิ่น ในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับก็จะได้ข้อมูลจากท้องถิ่นเยอะทีเดียวนะครับจาก ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับซึ่งวันดังกล่าวก็มี ได้รับเกียรติจากท่านประจนนะครับปรัชกุลซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดเสวนา นะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วม100 กว่าท่าน นะท่านผู้ว่าราชการท่านประจนท่านให้ความสนใจมากที่จริงท่านติดภารกิจท่านก็ สละเวลามากล่าวเปิดให้นะครับ แล้ว เราบรรยาย คือการบรรยายพิเศษนะครับก็มีบทบาทสถาบันการศึกษา และสภาวิศวกรเนี่ย กับการกู้วิกฤตไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะครับก็จะมีท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชยาพรวัฒนศิริก็เป็นผู้บรรยายร่วมกับผมนะครับผมในฐานะ กรรมการสภานะครับ จริงๆเป็นกรรมการวสทด้วยนะครับก็ ดำเนินรายการโดย อาจารย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับวันนั้นก็ได้ข้อมูลพอสมควรเยอะมากทีเดียวนะครับซึ่งก็มีการ เสวนาอีกหลายเรื่องในเรื่องของ ตามหาความคิดในเรื่อง ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับซึ่งก็มี ผู้แทน ของหอการค้าก็มีนักวิชาการก็มีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ ที่15นะครับท่านก็ให้มาให้ข้อมูลต่างๆมี แล้วก็ท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะแม่ฟ้าหลวงนะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับก็มาร่วมให้ข้อคิดเห็นจริงๆเขาก็มีกลุ่มนะครับตั้งกลุ่มเชียงรายไฟสโมกนะครับซึ่งก็ร่วมทำงานพวกนี้มาก็พอสมควรนะครับ ครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับซึ่งมีท่านผู้ว่าท่านประจน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับกล่าวเปิด นะครับ อันนี้คือท่าน อธิการบดีนะครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศนะก็ภาพบรรยากาศคราวนี้เยอะหน่อยนะคนเป็นร้อยนะครับก็ ให้ความสนใจก็มีการนำ อุปกรณ์หรือผลงานต่างๆมาแสดงด้วยนะที่บริเวณงานนะครับ ก็ได้รับความสนใจ ร่วมกันนะครับไปชมไปให้ข้อคิดเห็นข้อซักถามต่างๆด้วยนะครับ สำหรับครั้งที่4นะครับตอนนี้เป็นการสรุปแล้วนะครับว่า เราจะ เสนอนโยบายกลยุทธ์การป้องกันแก้ไขไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 อย่างไรนะครับจาก3ครั้งเราก็ได้ผลสรุปมานะครับเพื่อที่จะมานำเสนอ ทีนี้เรามาดูว่านโยบายกลยุทธ์ต่างๆเป็นยังไงบ้าง ครับ ก็วันนั้นก็มีท่านบุญส่งไข่เกตนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับ แล้วก็มีท่านรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ท่านเถลิงศักดิ์นะครับแล้วก็อาจารย์สุพัฒน์นะครับ กับอาจารย์สุรัตน์มาให้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับผู้เข้าร่วมก็100 กว่าท่านนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพของผู้เข้าร่วม เสวนานะครับในวันนั้นก็ได้ ผลสรุป นะครับออกมานี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับในวันนั้น นะครับ ครับก็เราได้ข้อสรุปและข้อเสนอแนะการแก้ปัญหา PM 2.5 นะครับซึ่งการ แน่นอนเราต้องมีการควบคุมมลพิษอากาศที่ แหล่งกำเนิดหรือต้นเหตุมัน แหล่งกำเนิดก็คือ รถยนต์เครื่องยนต์กลไกต่างๆแล้วก็มีรถยนต์นี่แหละรถยนต์ทุกชนิด รถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ดีเซลเนี่ยมีปัญหา PM 2.5 มากกว่าอย่างอื่นนะครับ รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินก็มีนะโดยหรือจักรยานยนต์พวกนี้ก็มีอยู่เหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่านะ เพราะตัวที่มีปัญหามากที่สุดก็คือพวกใช้ เครื่องดีเซลโดยเฉพาะรถบรรทุกรถเมล์ต่างๆพวกนี้ก็เป็นตัวที่มีปัญหาหนัก ครับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผมเคยอยู่กรมโรงงานอุตสาหกรรมมา14 ปีกว่านะ ก็แก้ปัญหาแต่อันนี้ก็มีพรบโรงงานซึ่งสามารถควบคุมอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ถ้าละเลยเราก็ต้องมีเข้มในเรื่องของบทลงโทษมีบทลงโทษมีต่างๆครับ ก็โรงงานนะครับก็ต้องควบคุมให้ได้ เกิดจากการเผาไหม้นะถ้าโรงงานอุตสาหกรรมก็การนำเชื้อเพลิงต่างๆที่มาใช้ในการเผาไหม้นะครับ ครับด้านเกษตรกรรมนะด้านเกษตรกรรมนี่ก็ปัญหาก็คือพวกเศษวัสดุ ทางการเกษตรนี่แหละที่มีปัญหา พอ เก็บเกี่ยวเสร็จหน้าเก็บเกี่ยวเสร็จก็เศษวัสดุต่างๆก็ทิ้งแล้วก็ใช้วิธีเผา เอาวิธีง่ายๆวิธีเผา ซึ่งจริงก็มีการศึกษาวิจัย นะครับศึกษาวิจัยเอาพวกนี้ไปทำประโยชน์ได้ทำเป็นปุ๋ยทำเป็นอะไรต่างๆได้อีกเยอะมากมายนะครับ ครับก็เดี๋ยวค่อยพูดต่อนะครับสำหรับการก่อสร้าง ก็ฝุ่น จากการก่อสร้างก็ต้องมีการควบคุมการควบคุมที่แหล่งกำเนิดเรื่องของการสกัดเรื่องอะไรต่างๆนะครับให้มีฝุ่นน้อยที่สุดต้องมี พวกผ้ากันฝุ่นเวลาก่อสร้างต่างๆนะครับนี่ก็มีด้วยแล้วก็การขนส่งต่างๆรถบรรทุกรถอะไรต่างๆก็ต้องสะอาดต้องล้างล้อต้องอะไรต่างมีผ้าใบคลุมมีอะไรพวกนี้นี่ก็คือปัญหาจากการก่อสร้าง ครับเผาในที่โล่งนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับมีปัญหาหนึ่ง สำหรับบ้านเรา เอาความง่ายนะครับง่ายมา โดยการเผาโดยอะไรต่างๆไม่ว่าหญ้า เศษวัสดุทางการเกษตรอะไรต่างๆก็นำมาเผามาอะไรต่างๆที่จริงเดี๋ยวผมจะมีข้อเสนอว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับการบริหารจัดการเชิงพื้นที่นะครับก็ต้องมีการศึกษา การป้องกันของแต่ละพื้นที่ด้วยนะเพราะว่าพื้นที่ต่างๆนะต้องมีวิธีการบริหารจัดการแล้วก็พื้นที่เสี่ยง จะประจัดให้มีพื้นที่ปลอดฝุ่น ฝุ่นที่เกิดขึ้นมันจะเข้าไปข้างในแล้วมันก็ไม่ออกนะเราก็ต้องหาวิธีป้องกันอย่างไรต้องมีการระบายอากาศนะครับ แล้วป้องกันมีการซีลมีอะไรต่างๆนะครับมีห้องปลอดฝุ่น โดยพวกศูนย์การค้ารถไฟฟ้าใต้ดินมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆนะครับโรงพยาบาลโรงแรมตรงนี้ก็ต้องมีการป้องกัน แล้วก็มีห้องปลอดฝุ่น เพิ่มพื้นที่สีเขียวต้นไม้นี่แหละจะช่วยดูดซับฝุ่นมีอะไรต่างๆก็ต้องปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นนะครับหาพื้นที่ ทำข้อมูล Big Data นะครับเพื่อประเมินด้านผลด้านฝุ่น นะครับนี่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน อีกอันนึงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมพวกโรงงานอ้อยเผาอ้อยปลูกข้าวข้าวโพดอะไรพวกนี้มีการเผา ที่จริงผมไปเมืองนอกมานะครับ ได้ไปดูงานนะครับต่างประเทศ เขาก็นำพวกฟางข้าวเนี่ย หรือเศษอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีการ มาสับแล้วก็ใส่ พวกมูลวัวมูลต่างๆนะที่ เยอรมันที่ผมไปนะครับ เสร็จแล้วหมักก็ได้แก๊สมีเทนก็ไปปั่นไฟได้นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเกษตรก็ต้อง เครื่องจักรต้องมีเครื่องจักรการเกษตรเครื่องเก็บเกี่ยวพวกอ้อยพวกข้าวโพดพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คนไทยก็ผลิตได้นะครับปัจจุบันก็มีหลายหลายท่านก็ได้ทำนะทำคลิปทำอะไรต่างๆมา ก็ ที่จริงอันนี้ ผู้รับผลประโยชน์ต้องเป็นผู้จ่ายเพราะโรงงาน หรือบริษัทก็ต้องจัดหาพวกเครื่องจักรต่างๆในการเก็บเกี่ยวพวกนี้ ในการให้เช่าในราคาถูกหรือไปเก็บเกี่ยวนะครับให้อะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะทำได้การสนับสนุนปลูกพืชที่มีเศษวัชพืชน้อยนะ ก็ไปปลูกอย่างอื่นหรืออะไรต่างๆต้องทำวิจัยพวกนี้สำคัญเลยเอาเศษวัสดุต่างๆมาทำปุ๋ยหมัก สามารถหมักได้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือเศษฟางข้าวมาสับเสร็จเอาจุลินทรีย์ พวกมูลสัตว์มูลต่างๆมาผสม ก็สามารถจะผลิตมีเทนได้ ทำเชื้อเพลิงแข็ง เชื้อเพลิงแข็งก็ RDF นะสามารถที่จะทำได้นะครับมีการแยกออกมา ครับ ทำเป็นถ่านกัมมันเผานะครับก็สามารถทำเป็นถ่านกัมมันได้ทำไม้อัดอะไรพวกนี้นะครับนี่ก็คืออันหนึ่ง ส่งเสริมการใช้ รถยนต์มลพิษต่ำนะครับก็ มีการใช้ แน่นอนต่อไปต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว NEV นะต่อไปอนาคต ซึ่ง คงไม่นานนี้แหละนะหลายประเทศเขาก็เริ่มแล้วว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า รถยนต์ที่ผลิตโดยเพื่อมีเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันนี่ก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันดีเซล โดยเฉพาะดีเซลคือปัญหาใหญ่นะครับน้ำมันเนี่ย ของไหม้ออกมาของเราเป็นยูโร3ยูโร4อยู่เลยนะครับ เขาวาง วางกลยุทธ์ว่าจะเป็นยูโร5ในปีหน้าไม่รู้จะได้ไหมนะครับนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่จะต้องรีบทำเพราะเมืองนอกเขายูโร6ไปแล้ว อนาคตยูโร7นะครับ แล้วก็ปี65จะเป็นยูโร6นะครับนี่เป็นแผนที่ทาง ของไทยตั้งไว้นะครับ เร่งรัดบังคับ การบังคับใช้มาตรฐานต่างๆพวกรถบัสพวกอะไรต่างๆพวกนี้มาตรฐานรถเก่าจะทำยังไงรถเก่ามา คืนไม่ทำอะไรต่างๆนี่ที่จะมีนโยบายอยู่เหมือนกัน แรงจูงใจโดยลดราคาน้ำมันนะครับ ถ้าหากใช้ยูโร 5นะก็ลดราคาหน่อยนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนใช้รถ ระบบขนส่งระบบรางนะครับโดยการลดราคา นะครับผมพยายามใช้รถไฟใต้ดินเนี่ย รถบนดินด้วยนะครับนี่ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่นไปเยอะเหมือนกันนะครับออกประกาศพรบต่างๆนะครับเพื่อ การบริหารจัดการ นะครับแล้วก็ ปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพอากาศให้มีความเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะคุณภาพอากาศมีผู้เสนอเหมือนกันในที่ประชุมว่า PM จากมาตรฐาน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย เป็น 35 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไหม มันจะได้ที่จริงของเราขนาด 50 ยัง control ไม่ค่อยได้เลยนะครับมันต้อง control ที่แหล่งกำเนิดให้ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ทำ ตามกฎหมายออกกฎระเบียบกฎระเบียบแนวทางต่างๆข้อบังคับต่างๆ แล้วก็มีการเข้มงวดบังคับใช้โดยเฉพาะหน่วยงานนั่นเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม ประสิทธิภาพการบริหารจัดการนะโดยคณะกรรมการกกวรครับอันนี้ก็เป็นการให้โดยเฉพาะเรื่องการ ให้ความรู้กับ ประชาชนเยาวชนต่างๆด้วยนะครับซึ่งต่อไปถ้าเกิดมีปัญหาจะทำอย่างไรไปอยู่ที่ไหน safe zone ต่างๆนะครับ